สัยทัศน์ลุงคือมองทะลุ มันมีประโยคนึงที่ผมชอบท่านพลเอกประยุทธ์มากคือตอนที่พรรคก้าวไกลเนี่ยเขาบอกว่ามีทหารทำไมแล้วก็ซื้ออาวุธทำไมใช่ไหมครับแล้วพลเอกประยุทธ์บอกว่ายิ่งเรามีทหารที่ดี ยิ่งมีอาวุธที่ดีนะเรายิ่งไม่ต้องรบ มันฟังดูแล้วมันคลาสสิกมากนะครับ มันเป็นมุมมองที่ว่าพอเราซื้ออาวุธมา เราสามารถข่มขวัญคู่ต่อสู้ได้ ทั้งๆที่เรายังไม่ต้องใช้อาวุธนั้นอ่ะมันเหมือนเรารู้พื้นดวงว่าเรามาถูกทางอ่ะแล้วสิ่งที่เราทำอ่ะมันจะไม่ทำให้เกิดปัญหาในตอนปลาย และถึงแม้ว่ามันเกิดปัญหาในตอนปลาย เราก็จะรู้วิธีแก้ว่าเราต้องแก้ยังไงนะครับผม
ทหารมีไว้ทำไม เพราะคุณจะไปรบกับใคร สมมติจะมีคนมาลุกลานคนผมก็ไม่เชื่อว่าคุณจะรบชนะด้วย
คนวันนี้ไม่ค่อยเห็นสงคราม ก็เลยคิดว่าสงครามไม่น่าจะเกิดขึ้น เรามีทหารที่เข้มแข็ง มียุทโธปกรณ์ที่แข็งแรง มีเทคโนโลยีที่ทันเท่าทันกับเขา นั่นแหละ จะไม่ต้องรบ
ผมชอบสุภาษิตหนึ่งที่ว่า ดาบหนึ่งเล่มทำให้เล่มที่เหลืออยู่ในฝัก บางครั้งการข่มขู่หรือการใช้ความรุนแรงเองก็จำเป็น บางครั้งการพรากหนึ่งชีวิต ก็กลับรักษาชีวิตอื่นเอาไว้ได้
สุดท้ายแล้วมีแล้วไม่ได้ใช้ดีกว่าจะใช้แล้วไม่มีครับ อย่าลืมศึกษาธรรมะแล้วก็เป็นคนดีในทุกๆวันครับผม